มาถึงแม่ใหญ่นะครับ ตัวนี้ให้ตัวใหญ่ไปเลย ขุนขุน ฟับ อื้อหือเป็นไงเล่า ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับ วันนี้อยู่กับผมจ้าจาก Channel Exotic Reals นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาพาทุกคนนะครับมาดูการให้อาหารแมงมุมกับแมงป่องตรงนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะให้ดูแต่เฉพาะตัวที่มันกินนะ ตัวที่ไม่กินผมจะตัดออกไปนะครับ part นี้ก็เป็นเหมือน part แยกจาก อี พี ที่แล้วนะครับ อี พี ที่แล้วที่เป็นเรื่องของการดูแลสัตว์ในหนึ่งวันนะครับ ว่าดูแลอย่างไรบ้างนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็น part แยกออกมาคือการให้อาหารแมงมุมกับแมงป่องนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปเตรียมเหยื่อของเขา เหยื่อของเขาก็จะมีหนอนนก อันนี้หนอนนก แล้วก็แมงสาบ แมงสาบจะอยู่ใน โกดังลับ โอเคครับ เดี๋ยวผมตัดภาพไปตอนที่ผมเตรียมเหยื่อของเขาเรียบร้อยเลยดีกว่าเนาะ เพื่อจะไม่ได้เสียเวลาเนาะ ไป เดี๋ยวเราไปดูกันตอนที่เหยื่อพร้อมกันเลยดีกว่าครับ ไปเลยครับ ครับ ตอนนี้ก็เตรียมเหยื่อเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ประมาณเนี้ย มีทั้งดูเบียหนอนนก และก็เลดรันนะครับ ก็จะเอามา ให้ทั้งหมดนี่นะครับ ก็จะเห็นว่ามีหลากหลายตัว มีทั้งแมงมุมและแมงป่องนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูตัวแรกกันนะครับ ตัวนี้ บี บี ตัวนี้เพิ่งซื้อมาใหม่นะครับ ได้มาเมื่อสองวันที่แล้ว น่าจะยังไม่กินนะ เพราะว่ายังใหม่อยู่ ให้พักผ่อนไปก่อนแล้วกันเนาะ มาที่ตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้ อ่า อาริโซนาบอลหรือเปล่าวะ <laughs> ใช่แหละ ใช่แหละ ตัวนี้ตัวใหญ่แล้ว มารอที่ปากหลุมเลยเพื่อนๆเห็นไหม ตัวนี้จะให้เหยื่อใหญ่หน่อยนะ เพราะว่าเขาตัวโตละ ให้ดูเบียร์ไปเลย มาแล้ว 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 นี่กินเรียบร้อย ผมชอบนะเวลาเขากินนะมันเท่ดี มัน ดูพฤติกรรมการกินอะไรของเขาเงี้ย แล้วเราก็สเปรย์น้ำเล็กน้อย ตัวนี้นะครับ บี บี ให้ดูเบียร์ไปเลย นี่ ตะคุบ ตะคุบ ตะคุบพลาดนะ ผมว่าเหยื่อใหญ่ไป เดี๋ยวผมเปลี่ยนเหยื่อให้เขาดีกว่า เปลี่ยนเหยื่อก่อนนะลูก อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง จะเปลี่ยนเหยื่อให้ เห็นเขี้ยวเขาไหม เขี้ยวเขาออกมาแล้ว พอพอ เอาดูเบียร์เก็บไว้ให้รุ่นพี่ตัวใหญ่ๆดีกว่า เรากิน เรดรันพอละ เดี๋ยวเปลี่ยนเลดรันให้นะครับ สักครู่นะครับ ไป นี่ พอเป็นเลดรันตะครุบได้เลยเห็นไหม ตัวมันพอดีกัน อันนี้ก็แมงป่องนะครับ ปกติแมงป่องจะไม่ค่อยกินหนอนนกนะ มันเป็นเหยื่อที่ไม่ค่อยเคลื่อนไหวนะ มันกระตุ้นการกินไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อันนี้แมงมุมบราซิเลียน น่าจะ Brazilian blue นะ อันนี้กินแบบช้าๆเนิบๆ เปน้ำให้เขานิดหน่อย อันนี้แมงมุมแม่ไม้น้ำตาล เราก็ให้ทิ้งไว้เลย เพราะว่าเดี๋ยวเขากินของเขาเอง โอ้ อันนี้มีไข่ด้วย มีถุงไข่ด้วย เห็นไหมเห็นไหม อันนี้เฮดฮอต ฟึบ หนีกัน เหยื่อไม่ค่อยขยับไม่ค่อยกินนั่นนั่น เมื่อกี้โดนน้ำไปนิดนึงขยับกินเลย ตกใจ อันนี้ อ่า Green Battle Blue นะครับ ตัวเล็กก็จะสีสวยๆแบบนี้ พอโตขึ้นก็จะออกสีน้ำเงินก็สวยเหมือนกัน ตัวนี้ก็กินเก่ง ตัวนี้ก็จากคลิปที่แล้ว คลิปที่แล้วก็กิน คลิปนี้ก็ปุ๊บหย่อนลงไปก็กินเลย ตัวนี้กินง่ายนะ มาแมงป่องตัวใหญ่กันบ้าง อันนี้ พี ที ไป เนี่ยถ้าเหยื่อเป็นเลดรันนะ แมงป่องเขาจะมีปฏิกิริยาที่แบบ คือเหยื่อมันกระตุ้นให้แมงป่องออกล่า มันเป็นสัตว์นักล่าพวกเนี้ย เห็นไหมเห็นไหม มันกระตุ้นให้แมงป่องออกล่า เพราะฉะนั้นมันจะกินดีนะ พวกแมงป่อง กินเลดรัน พวกอะไรเงี้ยดี หนอนมันไม่ค่อยเดินไง นี่ ก็กิน มาที่ เอ เอ็ม เอ เอ็ม ก็กินง่ายนะ มันอยู่ที่เหยื่อด้วยแหละ เหยื่อที่เราให้ อันนี้ไฟเล็ก นี่ โคตรไวอ่ะ หย่อนไปปุ๊บ วิ่งใส่ปั๊บเลย อันนี้โรซี่เพิ่งลอกคราบมาใหม่กระดองโคตรสวยเลยสีชมพู ตัวเมียด้วยตัวนี้ เดี๋ยวเก็บไว้ทำพันธุ์นะครับ ให้ดูเบียร์เลยตัวเนี้ย โอ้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 ใจเย็น ฟึบมัน ปล่อยเหยื่อหลุดเฉย ปล่อยมัน ไปหาเอาเองนะลูก มาตอนนี้ก็สวยครับ ตอนนี้เมทาลิก้า โอ้ นี้พวกนี้ออกล่าเหยื่อโคตรเร็วเลย อันนี้ curly hair curly hair นี่ปีปีนี้ก็ให้ไข่แต่ว่าแต่ไข่เสีย เสียดายอะ ปีหน้าว่ากันใหม่นะลูก ให้ดูเบียร์ไปเลยโดบ เฮ้ย ปล่อย ปล่อยดิ มึงกินโหดนะตัวเนี้ย ไม่ยอมปล่อยด้วย ปล่อย ปล่อยพอเสร็จก่อน กินในแมงสาบลูก มาปล่อย ปล่อย เออ ปล่อยยากปล่อยเย็นนะเราอะ ขุนก่อน เตรียมผสม สักต้นปีนะ อันนี้ โกลเด้นบาบูน ทำไมขู่อย่างนั้นล่ะลูก สงสัยจะไม่กิน ตัวนี้ก็ตัวเมียนะครับ เก็บไว้ทำพันธุ์เหมือนกัน สวยสวยสวย โกลเด้นบาบูน ไม่กินนะ แต่ขู่ กินหน่อยเร็ว กินหน่อยเร็ว <laughs> ตัวนี้ดุนะ แต่ไม่น่าจะกิน ไป เอาไปให้ตัวอื่น อันนี้โกลเด้นนีปีนี้ให้ลูกไปแล้วหนึ่งข้อก็เดี๋ยวลูกรอดูท้ายคลิป อีกประมาณสองอาทิตย์น่าจะ น่าจะพร้อมจำหน่ายละ ปล่อยไปเลย ฟึบ แหน่ รางวัลคนเก่งให้ลูกในปีนี้ <laughs> ตัวนี้เฟรมนี น่าจะอยู่ในโพรงนะครับ เห็นขาอยู่ ให้หนอน ลองลองให้หนอนไป ตัวนี้น่าจะเป็นตัวผู้นะ จากที่ผมดูคาบมาหลายคาบแล้วมันไม่มีติ่งของการเป็นตัวเมียเลย น่าจะเป็นตัวผู้ที่รอคาบหน้า น่าจะมีนวมออกมาแล้ว ทำไมไม่กินวะ ปกติในพุ่งใส่เลยนะ อ๋อ เขากลับหัวอยู่ <laughs> นั่นนะ น่าจะกินในโพรงละ เขากลับหัวอยู่นะครับ อันนี้ชื่ออะไรแล้วลืม โกลเด้นเรด เรดลัมหรือเรดดำวะ เรดลัมวะ สักชื่อหนึ่งนั่นแหละ ตัวนี้ก็กินดีนะปกติ แต่หา หาเหยื่อไม่เจอได้วันนี้ เห็นไหม มีทีท่าว่าจะกิน นะ คนก็คีบ คนยังคีบไม่โดนเลยนอนนะ เอา ตัวนี้ก็มีทีท่าว่าจะกินนะ ปล่อยไว้ก่อนแล้วกัน มาถึงแม่ใหญ่นะครับ ตัวนี้ให้ตัวใหญ่ไปเลย ขุนขุน ปั๊บ อื้อหือ เป็นไงเล่า ตัวนี้ตัวใหญ่ที่สุดในบ้านละ ตอนนี้น่าจะตัวใหญ่ที่สุดในบ้าน เล็กกะลิดเล็กกะลิด ตัวนี้ก็รอผสมอยู่แต่ว่า ตัวผู้ไม่กล้าเข้าตัวเมีย ตัวผู้แบบกลัวตัวเมียเฉยเลย มาทางกีทั้งหน้าเกรงขามเหลือเกินลูก ตัวนี้ก็เลี้ยงมาแต่เล็กแต่น้อยเลยนะ ตัวนี้อ่า orange baboon แตกต่างจาก golden baboon ก็คือตัวนี้มันจะสีส้มกว่า ตัวนั้นมันจะออกไปทางเหลืองๆทองทอง แต่ผมชอบการทำใยของเขานะ อลังการดีการทำรังของเขา ตอนนี้เขาอยู่ตรงเนี้ย แต่เขาไม่กล้า เขาไม่ได้ออกมาเพราะเหยื่อมันไม่ได้กระตุ้นมาก เดี๋ยวเราส่งน้องดูเบียไปกระตุ้นสักหน่อย ดูเบียไม่เข้ารัง ดูเบียก็ไม่เดินแล้วนะจะพรมน้ำสักนิดนึงไหนๆดูเบียเดินแล้ว ดูเบียเดินแล้ว เข้ารัง ปึ๊บนะ ครับ อันนี้ก็เป็นลูกของโกลเด้นนีตัวนั้นนะที่ผมให้ลูก เอ้ย ที่ผมให้อาหารไป อันนี้เป็นลูกๆของเขาก็ เดี๋ยวรอติดตามนะครับ จะมีขายแน่นอน ติดตามทาง YouTube แล้วก็เพจได้เลยนะครับ ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการให้อาหารแมงมุมทารันทูล่ากับแมงป่องนะครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยจากที่เพื่อนๆดูเห็นไหมมันก็จะมีอยู่หลากหลายตัวนะ แต่ที่ในวิดีโอเนี้ยผมคัดแต่ตัวที่กินลง เพราะฉะนั้นก็เพื่อนๆก็จะเห็นพวกนี้ไม่ครบทุกตัว ก็เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูอีกทีว่าผมมีชนิดไหนบ้างนะครับสำหรับแมงมุมแมงป่องก็รอให้มันเยอะกว่านี้ก่อนเนาะตอนนี้มันยังไม่เยอะ เดี๋ยวให้ดูทีเดียวนะครับ ก็สำหรับอ่าทารันทูล่าคอกนี้นะครับ ก็คือโกลเด้นนีนะครับ ก็รอสักอีกสัก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะครับ ก็จะจำหน่ายได้แล้ว ก็เพื่อนๆก็เตรียมตัวนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเลี้ยงทารันทูล่ามือใหม่นะครับ ก็ตัวนี้ผมแนะนำนะครับ ก็วันนี้นะครับก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับช่องผมด้วยนะครับ วันนี้ก็ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย